สวัสดีครับอยู่กับผมนะเช่นเคยโบนนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมที่ชื่อว่า GTA V Online นะฮะกับคุณบอลแล้วก็คุณเอ็มนะครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ โอเคสวัสดีฮะ โอเคเรามา
ครับ
ทำอะไรกันดีเรามาขึ้นรถกันหน่อยดีกว่าไหมครับ
เอ้ยมันจะออกแล้วมันจะออกแล้ว
คุณเอ็มเรามาขึ้นรถกันหน่อยดีกว่าครับคุณบอลเอ้ยไป
ไม่
ไม่ทันแล้วครับโอ้ย
แล้วไปแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว
เออ
เออไม่ขึ้นแล้วก็ได้เราไปอะไรกันดี เราไปบวกกันดีไหม
ไปเวลครับเวล
เราไปหาอะไรบวกกันดีไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก็ตายนะครับหน้าลงทำไมครับหน้า
ไปครับไปครับ
เสียตังค์นะ
ไปฮะ
เดี๋ยว
มีคุณเอ็มมีภารกิจตรงไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ไม่รู้ครับผมเพิ่งเคยเล่นครับในเพย์สามก็ไม่เคยเล่น
โอเค ได้เลยฮะเดี๋ยวผมจะเอาหัวกะโหลกข้างหน้าเนี่ยเป็นทีมเดธแมทเลยนะ
เออ
เอาไหมไปบวกกันเลยไหม หรือจะแข่งรถดีจะเอาแข่งรถไหม
แข่งรถก่อนก็ได้ครับง่าย
โอเคเอาแข่งรถก่อนแล้วกันนะ
หารถที่มานั่งได้4 คนดีกว่าไหม
ๆ <laughs> เดี๋ยวไปเปลี่ยนใหม่ละ
ฮะ
เอางี้เอาขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เออ ขึ้นราคาคนหนึ่ง
ผมขึ้นราคาไปคุณบอลขึ้นรถเลย
โอ้ทาง first class ใช่ไหม
<laughs> เปิดคาร์เปิดค่อยๆขับนะค่อยๆขับนะไม่เอานะ
ระวังหัวแตกระวังหัวแตก
<laughs> ขับดีๆเลยคน
ลำบากลำบาก
เอา ต้นกระบองเพชรโอ้ย <laughs> เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆหน่อยค่อยๆหน่อยโอเค VIP ไปครับไปครับไปครับ VIP เนี่ย VIP เนี่ย ไปฮะไปฮะ เอ้ย
ผมว่าเราหารถที่มานั่งใน4
โอเค
คนเถอะจริง
เออ
<laughs> ไปฮะ
รอนี่นะเดี๋ยวผม หารถใหม่
<laughs> โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอหา อะไรเดีย หาอะไรดีวะ
ปาดหน้าเลยปาดหน้าเลย
ปาดหน้าเค้กเหรอครับ
ๆปาดหน้าเป็นเค้กเลยนะ
ปาดหน้าเค้กใช่ไหม เนี่ยไม่ต้องมารับนะครับผมวิ่งจะถึงอยู่แล้ว <laughs> ผมวิ่งจะถึงอยู่แล้ว เดี๋ยวสิครับเดี๋ยวสิครับ รู้สึกว่าเวลาเราพูดเนี่ยปากตัวละครเรามันจะกระพริบกับเอ็กอะไรเขาเรียก
ใคร
ขยับขยับด้วยนะ
จะขยับตามใช่ใช่
ใช่ อุ้ยหมาไม่บอกอุ้ยไม่เอาลิมูซีนมารับโอ้โหถอยดีถอยดีเดี๋ยวโดนรถ <laughs> โอเคไปเลยครับพี่น้อง มีเห็นที่ผม mark ไหมครับเห็นที่ผม mark ไหมปะ
เออ
เดี๋ยวนะ
หนีตำรวจก่อนไหม
เห็น เห็นครับ
เมื่อกี้ใครไปชนตำรวจมาครับ
เห็น
แล้วทำไมเมื่อกี้
คุณเอ็มคุณทำผิดแล้วไง
เดี๋ยว
หนีตำรวจให้ไวเลย
<laughs> เอ้ยเดี๋ยว โอ้ย
เออ
โอ้ชิต
รถไม่แรงด้วยโถเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมช่วย ไอ้รู้สึกว่าเมื่อกี้เนี่ยผมจำได้ว่าผมเนี่ยไม่มีดาวขึ้นนะแต่พอผมก้าวขึ้นรถเท่านั้นแหละ
พอขึ้นรถใช่ขึ้นรถถ้าสมมติขึ้นรถคันที่แบบว่าตำรวจไล่อยู่เนี่ยก็ จะโดนไล่ไปด้วยเลย
อ้าวงั้นเราลงปล่อยคุณเอ็มขับคนเดียว
ใช่ เอ้ยงั้นเราลงก่อนดีกว่าปล่อยให้คุณเอ็มเขาวิ่งไปคนเดียวแล้วกัน
รอดแล้วรอดแล้ว
โอเค เห็นตัวที่ผม mark ไว้ไหมครับผม mark แผนที่ไว้อะ
ลอง mark mark ใหม่ครับลองใหม่
เดี๋ยวนะมันหายไปแล้วอะไอ้โลโก้ที่ทำภารกิจอะต้องหนีตำรวจให้พ้นก่อนครับ โอเคแอบก่อนหยุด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 โอเค โอ้โหเพลงแม่งได้อารมณ์อะเพลงมันได้อารมณ์แล้วก็ตำรวจจับด้วย
เดี๋ยวหยุดเพื่อ
หยุดหยุดรอตำรวจให้ไปครับเฮ้ยถอยหลังหน่อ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 ยเรดาร์เรดาร์ถอยหลังอีกถอยหลังอีกถอยหลังอีก
ข้างหลังก็มาโอเครอดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวผม mark ให้เดี๋ยวผม mark ให้ครับ แป๊บนะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหม
เอ้าทำไมอ่ะโดนไล่อีกแล้วอ่ะ
อ้าวมันเห็นนะมัน
ยังไม่
คุณยังไม่พ้นไง
ยังไม่หายดี
ผมจะไม่ทำอะไรเลย
มันยังไม่หายดีครับ <laughs>
อะไรวะ
สำหรับ part นี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะดูพวกผมเนี่ยขับรถหนีตำรวจกันเล่นนะฮะ คงไม่มีอะไรมากครับ นะฮะไม่มีอะไรมาก
รถไม่แรงเลยรถไม่แรงเลยครับผมว่าต้องเปลี่ยนใหม่เลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับถ้าลงเปลี่ยนอีกเดี๋ยวจะโดนตำรวจยิงซะก่อน ไปฮะเห็นที่ผม mark ป่ะครับขวามือ
ตายหมู่แล้วครับ
เห็น
ขวามือผม mark
รอบเนี้ย
เห็นครับเห็น
ไว้อะ
ใช่ใช่แต่ว่าเราจอดไม่ได้
แต่ใช่ต้องไปต่อไปไกลเลยครับตรงเดียวครับตรงเดียวครับตรงเดียวครับ อุ้ยเชี่ยแม่งจี้ตูด
โอ้ยโอ้ย
แม่งเป็นงานเป็นงานเดี๋ยวดูวิวในรถนะฮะเพื่อนๆดูวิวในรถนะครับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะฮะดูคุณบอลเขานั่งโคตรฟินน่ะ ใส่แว่นแล้วก็นั่งผมตั้งอยู่ทางขวานะฮะ
ไอ้ยา
<laughs> เฮ้ยดูสภาพรถสิครับเพื่อนๆดูสภาพรถสิครับกระจกไม่มีแล้วฮะ รถคันนี้ไม่มีกระจกนะครับ
เฮ้ย Hummer Hummer ดีกว่าครับแฮมเมอร์
แฮมเมอร์นะฮะได้ครับลงแล้ว
แฮมเมอร์แฮมเมอร์
เย็ดเคเอ้าเดี๋ยวให้คุณจินขับเอ้ยให้คุณ
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบตำรวจตามอยู่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อ่ะแล้วทำไมให้ผมมาขับอ่ะ
อ้าวเดี๋ยว
จิบ
เอามาเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่
หายละลงครับลงก่อนลงก่อน เพื่อ
รู้สึกเป็นผู้โดยสารตลอดเลยนะเราอะ
มาในบอลจะขับนะเพื่อนเราไม่ค่อยไว้ใจนายอ่ะเดี๋ยวนายพาเราบวกอ่ะ <laughs> เฮ้ยนายขึ้นหลังกับเราเหรอ
เฮ้ยตำรวจไปแล้วเคลียร์ตำรวจไปแล้ว
โอเค ครับ อ่า
เฮ้ยนายบอลพูดที่นายบอลหันมาดินายบอลหันมาหาเรานายบอลหันมาหาเราปรับมุมมองบุคคลที่หนึ่งก่อนอ่ะ คุณบอลก็พูดอะไรอ่ะ
โค
คุณบอลพูดอะไรอ่ะ
ฮัลโหล
หันมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วผมมาหาผมเนี่ยหันมาหาผมเนี่ย หันมาทางนี้ผมอยู่ทางนี้
อ่านอยู่นี่ครับ เอาก็อยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ
ผมอยู่ข้างๆคุณข้างๆคุณน่ะซ้ายมืออ่ะ
ก็เนี่ยผมผ่านมาข้างๆคุณเนี่ย
เนี่ยเหรอทำไมมันหันไปข้างหน้าวะ
อันนี้จะไปไหนครับ
ไปข้างหน้าเลยครับป้ายหน้าเลยครับป้ายหน้าเดี๋ยวผมลงป้ายหน้านะครับ <laughs> ลงไปเอ้ยเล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 ย
ไม่ใช่รถเมล์
เลยครับเลยครับเลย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 โอ้ดู drift ด้วยมี drift ด้วย <laughs> รู้สึกว่าเรามีโชเฟอร์พิเศษให้นะ โชเฟอร์เขาขับโคตรดีอ่ะ
อย่าทำภารกิจแข่งรถดีกว่ามั้งเพราะพวกเราก็ไม่ค่อยถนัดแข่งรถกันนะดูจากท่าทีแล้วอะ
<laughs> ลองดูก่อนก็ได้เผื่อจะเก่งเผื่อจะเก่ง
ฮะ
มา
ไปทำภารกิจอื่นไหม
เราไปนัวกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวค่อยไป deathmatch ครับเราไปนัวกันก่อนเราไป deathmatch กันดีกว่า เยี่ยม มาเลยฮะโอ้มีหยิบโทรศัพท์ด้วยหยิบโทรศัพท์ด้วย ต้องเลือกจอยป่ะครับผมเลือกจอยไปแล้ว โอเคเข้ามาแล้วโอเค เอาเลือกเพลงอะไรดี
ผมจอยไปยังอ่ะ
<coughs> จอยแล้วครับจอยแล้วจอยแล้ว คุณบอลเป็น host อยู่นะคุณบอล
จริงดิ
ใช่ครับ
แล้วกดสตาร์ทไงอ่ะ
ไม่ต้องกดอย่าเพิ่งกดครับ เดี๋ยวนะ คุณบอลเลือกข้างล่างสุดป่ะมันจะมีคำว่า start อ่ะ <coughs> มันจะมีคำว่า ready หรือไม่ก็ continue อ่ะล่างสุดอ่ะ มีป่ะ ฮัลโหล
ไม่มีอ่ะคุณมาเป็น host ดีกว่าไหม
มันจะมีอันนึงเหมือนกับว่าตั้งค่าเรียบร้อยแล้วอะครับ
ใช่ครับ
มีแต่ confirm setting อ่ะ
ตอนนี้
Confirm setting ใช่ครับตัวนั้นแหละกดไปเลยครับ
ใช่ใช่
กดไปเลยฮะกดไปเลย
อ่าเพนะ
โอเคเพลงอะไรครับ โอ้โหเพลงโคตรฟินอ่ะเพลงเป็นไงบ้างครับ โอ้โหสุดยอด
สุดยอด
อันนี้จักรยานนี่
จักรยานเอาโอเคปั่นสิปั่นตีนแตกอะวันเนี้ย <laughs> ปั่นตีนแตกอะวันเนี้ย
ตายละ
ไปเลย
นักแข้งบวมเลยวันเนี้ย
<laughs> กด X เลยคุณบอลกด X เลยครับ กด Ready หรือว่ากด Continue เลยครับผมไม่มีให้กดอ่ะต้องให้คุณบอลกดคนเดียวครับ
ผมกดแล้วนะ
มีคนจอยเข้ามาด้วย ผู้ใด
อ๋อไม่ใช่
โหอะไรเยอะแยะเนี่ย
คุณบอลกดอันแรกไงมันเลยเป็น auto invite อ่ะ
เอาเหรอ
อ่า
เอายังไงเร็ว
ต้องกด play ไปเลยครับ
กด play เลยครับกด play เลยครับ
กด play ไปเลย
นี่เพื่อนๆก็อาจจะฟังเพลงไปก่อนนะฮะสำหรับเพลงนี้มันรู้สึกว่าไม่ธรรมดาจริงๆฮะ โอ้โหมาเต็มครับ
มันไม่ให้ไปว่ะคุณโบ๊ทมัน invite player อยู่เลยอ่ะ
เอางี้งั้น back ออกมาก่อนไหม
เอ่อ
ออกก่อนไหมออกตรงนี้ก่อนไหม
ได้ออกก่อนเหรอ
เดี๋ยวเข้าใหม่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปตั้งให้ดูเดี๋ยวผมตั้งให้
ออกก่อนออก
โอเคเข้าใหม่เข้าใหม่เพื่ออะไร ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะ
แน่นอนโหผมไม่เคยเล่นมาก่อนครับ
โอเคโอเคผมเป็น host แล้วเข้ามาเลยครับ เอาเป็นแบบไหนดีเป็น standard หรือเป็น GTA ดีครับ
ที่ standard ดีกว่าครับ
โอเคคุณบอลยังไม่เข้ามาเลยครับคุณบอล อย่าบอกนะคุณบอลหลุดอ่ะ
มีสิทธิ์นะครับ
อินไว้ได้ไหมเนี่ย invite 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 confirm setting my friend แป๊บนะเดี๋ยวผมขอชวนคุณบอลอีกทีนึงก่อน คุณบอลอยู่ใสเนี่ย โอเค คุณบอลเจอแล้ว อินไว้มาแล้วครับ โอเค คุณบอลมาแล้วฮะเอ้ยยังไม่มาไม่มารออินไว้อยู่ รอสักครู่นะฮะ ยังครับยังไม่มายังฮะ เขาเข้ามาในวงกลมป่ะน่ะเขาเข้ามาในวงกลมป่ะ
หลุดหรือเปล่าครับ เข้านะครับ
ยังไงเนี่ย คุณบอล ฮัลโหล
แล้วในปาร์ตี้เขายังอยู่ไหมครับ
ในปาร์ตี้ไม่อยู่ครับ โอเคไม่งั้นเราไปแข่งกันสองคนก่อนดีกว่า
ครับ
โอเค ไปเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยให้คุณบอลมารอบหน้าแล้วกันนะ โอเค โอเคมาแล้วฮะมอเตอร์ไซค์
อ้าวโอ้จะใช่
ครับ คันไหนดีละเนี่ย เดี๋ยวดูกัน เฮ้ย คันนี้น่าเจ๋งอ่ะ โอเค confirm เลยครับ พนันไหมพนันไหมหรือไม่พนัน ไม่ต้องพนันมั้ง
พนันดิ
พนันเท่าไหร่ครับ
ผมชอบอยู่แล้ว
เอา100แล้วกันนะ
1,000พอ
เฮ้ย100เดียวพอแล้วผมจนผมจน
1,000 อ๋อโอเคโอเคโอเค
<laughs> โอเค เลยที่ถูกเพย์เลยครับ <coughs> โอ้โห มาแล้วฮะ ดูสภาพผมที่ใส่เสื้อผ้าชิวๆอ่ะ เร่งรอเลยครับ คุณบอลเขาอินไว้ผมมาแล้ว เดี๋ยวก่อนค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ ตูบ ตูบ เรียบร้อยครับไปฮะ
ยกหน้าด้วยโอ้โหเป็นไง
โอ้โหไม่ธรรมดาครับ สองรอบเลยครับ <coughs> เฮ้ยทำไมแรงกว่าผมอ่ะ
ยกหน้ายกหน้าแซงด้วยอ่ะ
ทำไมต้องแรงกว่าผมอีกอ่ะ เฮ้ยไม่ยอมอ่ะ เราไม่ยอมอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยชน
เลย
ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไปครับ โอ้ขนาดเขาเลยเนี่ยเราชนทีเดียวโอ้โห fail เลย ไปฮะ รู้สึกว่ารถมันหักเร็วมากนะ รถมอไซค์อ่ะ <coughs> โอเค ไปฮะ ไปฮะ ตอนนี้ใช้สมาธิอย่างด่วนครับ ไปเรื่อยๆครับสวัสดีครับ
โอ้โห โอ้โห
สวัสดีครับ
ครับ
อุ้ย มาแล้ว อุ้ยแซงทางโค้ง อุ้ยมาแรงแซงทางโค้งด้วย ไม่ยอมอ่ะ ไม่ยอม เราไม่ยอมครับ เราไม่ยอมครับ โอ้ มีงี้ด้วยเหรอ มีงี้ด้วยเหรอ มีชนด้วยเหรอ รอบสองแล้วครับ คุณเอ็มไปไหนแล้วคุณเอ็ม
ก็ชนผมซะเป๋ไปเลยอะ
เอ้ยขอโทษ I'm ขอโทษ I'm sorry <laughs> โอ้โหสุดยอดเลย ไปไหนแล้ววะ
ถ้าเป็นโหมดแบบ GTA คือยิงกันได้เลยใช่ปะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมยังไม่ได้ลองเหมือนกัน
อ๋อ
อาจจะยิงกันได้หรือเปล่า
ผมว่าน่าจะใช่นะ เออตอนนี้มันเป็นโหมด standard ก็คือแข่งอย่างเดียว
แข่งเฉยๆโอเคไปฮะ
ใช่ ถ้าเป็นโหมด GTA อาจจะมีไม้มือตีกันได้อะไรเงี้ย
อ๋อฟาดกันหน้าสั่นเลยใช่ไหม
ตอน ตอนแข่ง
เดี๋ยวผมรอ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 เฮ้ยรอไม่ได้แล้วมาข้างหลังแล้วดีกว่า <laughs> เฮ้ยถ้าจอดนานกว่านี้อีกหน่อยนี่รู้สึกว่าเฟลเลยนะเมื่อกี้ โอ้โหเกือบงานเข้าครับเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวอินไว้คุณบอลอีกทีนึงคุณบอลเขาไปทำอะไร นะ ได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ย 1,300 เองโอ้ยงบน้อยช่วงเนี้ย หมดตูดเลยอ่ะหมดตูดเลยทีเดียวเชียว
แล้วได้โค้ด ไอ เงินป่ะครับ ล้านหนึ่งอ่ะ
โพสเงินล้านหนึ่งโพสครับผม เดี๋ยวออกตรงนี้ก่อนนะคุณ
โอเค
โอเค
ครับ
เดี๋ยวไปหาคุณบอลก่อนคุณบอลเขาไปทำอะไร โอเค แต่บอลนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย โอเคว้าไปที่รถใครก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเพื่อนๆรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวผมขอชวนเพื่อนนิดนึง โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆฮะรอสักครู่รอสักครู่ send game invite มาครับ คุณบอลครับ send เข้ามาครับ โอเคเดี๋ยวรอเข้ามานิดนึงฮะ เหมือนจะยังไม่มีใครเข้ามาครับ รอสิ โอ้โหสำหรับ part นี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวไงชมกันต่อคลิปหน้านะครับสำหรับเกม Grand Theft Auto V นะออนไลน์นะครับก็ผิดพลาดกันอะไรต้องขออภัยด้วยนะฮะเดี๋ยวไงชมกันต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ